นึกกระสัน มันไส้ ถอย ไปไกลดีกว่า
เก็บดาบดีๆหน่อย
ฉันนางนักร้องของรีบเที่ยวร้องแลกติ๊บไปเรื่อย
แย่จริงๆ
นึกแวทนาหน้าเหนื่อย ระวังปากเปื่อย นะป้า
ปากดี
พี่ว่าแบบน้อง
เป็นไง
อย่าร้องตรงนี้ พี่มีเวที หลังใหม่
นี่โรงลิเก
เห็นแล้วจะชอบ ตอบว่าใช่ เชิญไปร้องใน ป่าช้า
ไปด้วยกันไหมล่ะ
เต้นให้มันมัน รางวัลคงมีเชิญร้อง ปกผี ออกมา
ทีหลังก็บอกสิว่าไม่ชอบโดนัทจะได้ซื้อซาลาเปามาฝาก
เฮ้ย ประชดประชัน เจ้าแล้วชอบกินถังแตก
เฮ้ย หายมึงก็พูดไม่ได้คิดถึงภาพความเป็นจริง
มาเกินไปแล้วเจ๋วเลยเกิดมาไม่เคยโกรธเคือง
โอ้ตึงเลย
แต่เอ็งปากร้ายหลายเรื่องขุดคุยคุยเคืองว่าข้า ยิ่งยอดอวดใหญ่ใส่ยา คงเก่งแต่กับผู้หญิง ทุยทงน้ำถ้อยปล่อยทิ้ง วัดใจใครจริงเราจะ เราต้องมีชัยไม่ช้าช้าเดี๋ยวจะสัตว์ให้สักหนึ่งชุด แต่เกรงแม่ที่มาเลยเดินสมมติเอ็งมันมนุษย์ปากหมา
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้พวกปากมอมพร้อมหรือไม่จะพาปากไปสบาย
เขาว่าพระองค์ปากหมาไม่ใช่ครับพระองค์ท่าน
เฮ้ย
มันบอกอ่ะ
ไม่ต้องไปย้ำหรอก
หยาบคายมากเลย
น้อยหรืออีนี่ ดีแค่ไหน ปากมึงก็ลาย
โอ้
ใช้เล่น
โหปากมันเขียนยากๆอยู่ ปากไม่อยู่แค่นี้เอง
ตีตีจางเหรอ ช่วยไหม
มาดิ
ทำยังไงอ่ะ
จูบพี่สิเดี๋ยวสีสดเลย
หนูด้วยหนูด้วย
หาก่อนเลย
มึงไม่ต้อง ไม่เอาอ่ะ
น้อยหรือนังนี้ ดีแค่ไหน ปากเธอก็ลายใช้เล่น เขาคันปากจัด ชัดเจน
อะไรยะ
ช่องไฟไม่เว้น เลยจ้า
ถือดาบดีๆหน่อย
จริงไหมพี่น้อง
เป็นไง
ถ้าลองแบบนี้ คงหาผัวดีไม่ได้
รู้ได้ไง
เป็นหญิงทำกลางปากอย่างจะไกลคงไม่มีใคร คบหา ถ้าเป็นเมียฉัน มันใจชั่ว
ทำไม
มันคง ด่าผัว ผู้ชาย
สงสัยรู้ชะตากรรมอนาคตตัวเองแน่
ขอบพระคุณคุณแม่แต๋วจากอเมริกานะฮะเข้ามาชมโลกทางไลฟ์สดนะครับ
ๆไม่ตายขี่ตูไม่ดูตัวใครเอาทำผัวคะพี่
เปรียบเลยเว้ย
ดูเลยดำทำปากแน่ไม่อยากดูดีเด้อดา
เดี๋ยว
อย่ามาเย้ยยันไอ้ฟันหยิน จะโก
เกินไปแล้ว
ลามใหญ่นี่มิงนะโว้ยเดี๋ยวจะโวยไม่ไหว นี่
นี่ไง
เอาสิ
เอาสิเอาเอาสิเอา
นี่
เอาดิ
เอาสิเอา
เฮ้ยบูมเอาไหม
มาสิ
เอา
บูมบูมเกินไปแล้ว
เอา
นี่
เออ เป็นไง
เอา
เฮ้ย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 นี่นี่นี่ มาดิ
เคี้ยวกูไม่กล้าไง
เออ
เจอกูด้วย
เอาเลย โดนแน่
ขอเข้ามาก็จะ
สุธิตาสุธิตาจะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไปจับเขาบอกพี่เขาแล้วพระองค์ท่าน
โอ้
มือไปล้วงอะไรมาเปรี้ยวๆเนี่ย
ไอ้หนูเอ้ยไปจับตูดไฟเขาแล้ว
นมหนูจะพอ
นี่แม่งน้อยเดี๋ยวโอยไม่ไหว
ใครใครใคร
จะเล่นเสีย
น้องวิวน้องวิว
รางวัล
ให้เพราะว่า
รางวัลสิ
ไม่ควร
นี่กูจะมายังไง
แม่ดูพี่บูมทำหนู
เฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่บูมเนี่ยเดี๋ยวพี่บูมจะโดน
ญาติแถวบ้านกูไม่รู้ว่าคืนนี้มีลิเกเดี๋ยวมันมาตบรางวัลกูบ้างเลยที่ไหน
นี่คืนที่สองแล้วมึงยังหาญาติไม่เจออีกเหรอ
เออ นี่ถิ่นมึงนี่ ถิ่นกูเลย
ไม่ควรเดินต่อขอตบให้มันสลบคาตา ไป นี่
หน้าตาก็สวย ปากจัดใช้ได้
ไม่
แต่ชื่ออะไร
เราชื่อว่ากาสลอง
กาสลอง
ไป
ให้เขาหอมสักทีหนึ่งเถิด
นี่
เฮ้ย
พระองค์
กาสลอง
บ้าจริงๆเลย
ตามไป
กาสลอง